แล้วเรากลับมารอบนี้นะครับ เป็น รอบแก้ตัวนะครับ Bob รอบเมื่อกี้เราขอโทษนะ เราเล่นนะ ไม่มีอะไรนะแต่โกรธเรา โอเครอบนี้เราจะเริ่มอย่างดีๆเลยฮะ ด้วยการ ทำไมผ้าติดนิ้วกูล่ะ บ้าหรือเปล่า นี้เราจะเว้ย ผีหลอก เราจะเริ่มจากการ อ๋อตะกี้ผมไปหาข้อมูลมานะ เขาบอกว่าไอยาหลอดสีเขียวเนี่ยมันจะ เวลาคนไข้เลือดออกเยอะๆเนี่ย เราสามารถใช้ยาสีเขียวเนี่ยฉีดที่คนไข้แล้วมันห้ามเลือดได้ ก็ลอง โอเคนะฮะ ไม่มีอะไรฮะ ลองเขียนเล่นๆดู ทีนี้เราจะเริ่มด้วยการ เราจะแก้ตัวนะฮะ เราจะแก้ตัว เราต้องใช้ เชี่ยเอ้ย โอ้โห นี่มันมือคนหรือมืออะไรวะเนี่ย แพ้สิ Bob ดูกูสิ มันนิ้วกูทำจากอะดาเมนเทียมแหละ เดี๋ยวนะ Bob เงียบอยู่นะฮะ Bob กำลัง Bob ไม่หา Bob ไม่หา เราจะ เปลี่ยนวิธีจับใหม่ โอ้โห กูมองเห็นมากเลยอ่ะ กูมองเห็นชัดเลย โอ้โห ยอด เฮ้ยมึงถือให้กูดีสักครั้งไม่ได้เหรอวะ ถือดีๆดูปะ เราควรจะตั้งองศาให้มันเอียงๆก่อนนะฮะ แล้วเราค่อยหยิบมันดีๆขึ้นมา ได้แล้ว ปึ๊บ เข้าให้ โอเค เราจะเริ่มจากการเอากระดูกซี่โครงออกนะเหมือนคราวที่แล้ว โอเค เราเพิ่งรู้นะว่าการเอากระดูกซี่โครงออกใช้เลื่อยตรงนี้จะง่ายกว่า โอเคนะโอเค อูเชี่ยเข้าเนื้อนะเข้าเนื้อเมื่อกี้เข้าเนื้อ โอเคเลือดคนไข้เริ่มออกเราจะต้องใช้หลอดสีเขียว ยาหลอดเขียวนะฮะ อูเชี่ย แตกดีวะ โอเค โอ้โหเลือดไหลเร็วเลือดไหลออกเร็วมากทีนี้เราต้องใช้หลอดยาสีเขียวเพื่อ หลอดสีเขียวอีกเนาะ ต้อง ไม่ใช่อูเฉียไม่ใช่มีดไม่ใช่มีด อย่างนี้อย่างนี้นะ โอเค จะฉีกยังไงวะเนี่ย ฉีก ฉีก จึ๊กโอ้โหเหลือหนึ่งโอ้เหลือหนึ่ง มันจะมีด้านมุมขวาบนนะเป็นอัตราการเลือดออกเลือดตกยางออกต่อวินาที มีเลือดออกเหลือหนึ่งแล้วเราก็จะเริ่มการผ่าตัดต่อ โอ้ดูกระดูกสวยสัสอะ Bob ใส่หน้ากาก Bob ใส่หน้ากาก อุ้ยเหี้ยติดนิ้วอุ้ยแหยงตะขาบปะเนี่ย โอ้สวยงามนะอันนี้คือสวยงามโอ้โหก็ฉูดเลยโยนไปหนึ่งชิ้นหยิบออกมา หยิบออกมา หยิบปอดออกมา ไม่ใช่ปอดกระดูก หยิบปอดออกมา โยนไป ทีนี้ก็โอ้โหทำไมตับไปอยู่มาแล้วล่ะ หยิบตับออกมา โยนไป กระเด้งกลับลงมา หยิบอีกที เอาไปนอนหนุนแทนหมอนก่อนนะ Bob หนุนตับตัวเองไว้ดีมาก เราก็จะเอามีดมาตัดเหมือนเดิมนะมีดใครนะเล่มไหน เล่มนี้หรือเปล่าเล่มนี้ คือ มีเราตัดตรงนี้เอาตัดตรงนี้นะตัดตรงนี้ จึ๊บโอ้เนียน จึ๊บ โอ้ กูเชี่ยกูโอ้มีจ่อค้างเกินหูเลือดพุ่งเลือดพุ่ง โอเคนะฮะอ๋อนี่เราก็จะหยิบมันออกมา หยิบสายสะดือไม่ใช่นะหลอดอาหาร ไปไม่ติด หลอดอาหารนะ Bob หลอดอาหารมึงมันดื้อมากอะ Bob โอ้ย Bob หลอดอาหารมึงมันดื้อเกินไปอะมันไม่ยอมออกมา Bob ลำไส้มึงก็นะเนี่ยลำไส้มึงรอบนี้มันไม่ดื้อเดี๋ยวกูจะนี่สวิง ไปเลยโอเคนะฮะไปไหนก็ไม่รู้นะฮะปล่อยไป กินข้าวเรื่องเล็ก Bob เพราะกินข้าวเรื่องเล็ก หัวใจเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมฮะอันนี้เราจะ คือตอนเนี้ย หลอดอาหารมึงไปพันกับเส้นเลือดของหัวใจแล้วกูเครียดมากเลย Bob โอเคใครเราใช้มีดเล่มนั้นไปเราไม่ work เราต้องใช้มีดเล่ม มีดเล่มนี้แล้วกัน เห็นว่ามันตัดขั้วหัวใจอยู่ไม่ใช่ มองไม่เห็นแล้วกู เดี๋ยวใช้มีดเล่มนี้ตัดนะฮะตัดเส้นเลือดหัวใจของเขามา ขาดหรอวะ คือปัญหาตอนนี้คืออีหลอดอาหารเนี่ยมันมาบัง ขาดหรอวะ ขาดหรอวะ เฮ้ยขาดโอเค ขาดแล้วขาดแล้วโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเคแล้วก็หยิบหัวใจออกมานะฮะ ออกมาอย่าดื้อหัวใจมาหัวใจเก่าวะนี่หัวใจเก่า Bob ดูหัวใจเก่า หัวใจเก่าๆโดนทิ้งไป นี่นะ Bob ชอบหน้ามาก ดึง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  อยากถ่ายรูปอย่างนี้สิ Bob นี่ชิ้นหนึ่งอุ้ยเชี่ย บ๊ายบายหัวใจ หน้ากากให้ Bob โอเคฮะเราก็ใส่หัวใจใหม่ให้จบแล้วครับแค่นี้เองเรื่องง่ายมากผ่านแล้ว เดี๋ยวหัวใจใหม่หัวใจใหม่ อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ยหัวใจใหม่อย่าหล่น ชิบหายแล้วครับ หยิบไม่ได้ครับหยิบหัวใจใหม่ไม่ได้ มันตกไปขอบครับ หยิบ ไม่ได้ หยิบได้ไหม หยิบโอ้โหมือสั่นเจ้ะ หยิบเด้หยิบ หยิบ โอ้ ต้องหาอะไรเขี่ยใช่ไหมเนี่ย ค้อนมาเขี่ยแม่งเลยเขี่ย นี่แหละ โว้ยโทษโทษบ๊อบโทษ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  เขี่ยยังไงดีนะครับ นี่ฮะเราจะ เขี่ยมัน เขี่ยมัน เขี่ยมันยังไงดี เราจะ ค่อยๆเขี่ยมัน ค่อยๆเขี่ยมันนะครับเขี่ยมันครับ เขี่ยยังไงกูสวิงออกมาอย่างนี้สวิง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  ให้มันค้างไว้ให้มันค้าง ผู้คนไข้เลือดจะออกได้เพราะว่ากูหาทางเอาหัวใจกลับเข้ามาในจอไม่ได้ วิ่งขึ้นปึ๊บอย่างนี้ไป วิ่งลงวิ่งลงวิ่งลงปึ๊บ ปึ๊บไปโอเคโอเค พร้อมสวิงพร้อมสวิงหนึ่งสองปึ๊บไป โอเค ดีมากกลับเข้ามาแล้วโอเค นี่เราก็เอาหัวใจมา ใส่เข้าไป เย่ โอ้ Bob มึงรอดแล้ว ดีใจด้วย